สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแหม่มก็จะชวนมาทำลาบนะคะ เป็นลาบหมูนะคะบ้านๆแบบทางพิจิตรนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำง่ายๆกันค่ะ ก็จะใช้หมูสับนะคะแล้วก็จะบีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไปในนี้นะคะ แล้วก็เราจะนวดนะคะ นวดมะนาวให้เข้าเนื้อกันก่อนนะคะ พอเข้าเนื้อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเอาไปคั่วค่ะก็จะเอาเครื่องในตามชอบนะคะ ลวกนะคะ อันนี้แหม่มก็จะใช้เส้นจีนะคะ แล้วก็ กับตับนะคะ ลงไปลวกค่ะแล้วเราก็เอาหมูสับนะคะที่เราบีบนวดกับน้ำมะนาวเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เอาลงมารวนนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงลาบนะคะพริกแกงลาบก็เป็นสมุนไพรต่างๆนะคะ เอามาคั่วแล้วก็เอามาตำเดี๋ยวแหม่มจะบอกส่วนผสมของพริกแกงลาบเขียนไว้ข้างล่างให้นะคะ ก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะนิดหน่อยค่ะ ใช่ไหมคะที่เราลวกกันนะคะ ก็จะใส่พริกป่นนะคะ ความเผ็ดอันนี้ตามชอบของเรานะคะ แล้วก็จะตามด้วยข้าวคั่วค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ เป็นกระบวนการสุดท้ายลงไปนะคะ ก็จะได้ลาบอร่อยๆแบบนี้แล้วค่ะ เห็นไหม นี่ โอเค เดี๋ยวไปตักใส่จานนะคะ นี่เดี๋ยวลูกอะไรมันจะกระเด็นออกมา อะไรเอ่ย โอ้วายกระเด็นใหญ่เลย เห็นไหมลูก เป็นไงเป็นไงลูกกระเด็นใหญ่เลย <laughs> โนอาหน้ามอมเลย เดี๋ยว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  ว้ายอย่าตีสิลูกอันนี้นี่แม่ใส่ไปอีกแล้วนี่ เดี๋ยวเขาก็จะกระเด็นออกมาลูก เคยเล่นเปล่าลูก นี่ เดี๋ยวนะแม่ไปเก็บมาใส่ให้นะ อุ้ย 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 อะไรแตก อุ้ย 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 โอ้โห อะไรแตกเนี่ย ว้ายกระเด็นเลย ป้าเลยเหรอลูก แตกดังปะเลยเหรอลูก เดี๋ยวแม่ใส่ไปอีกนี่ ป้า โอ๊ะ เอ๊ะแตกอีกแล้ว เต็มหน้าเลย เต็มหน้าโนอะเลย สนุกไหมลูก เต็มเลยเนี่ย ใส่ไปอีกแล้ว ใส่ไปอีกแล้ว ว้ายแตกอีกแล้วว้าย โอ้โหโอ้โห โอ้โหแตกแล้วแตกแล้ว อือหืออือหือ อือหือว้าย อือหือสนุกเลย เล่นแต่เช้าเลยว้าย